กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมวันนี้เรานำเมื่อกี้เราตบมือใช่ไหม
ครับพี่
เป็นการให้จังหวะ
ใช่ครับ
มันก็เครื่องคือเครื่องดนตรีธรรมชาติ
อ่า
อ่า
มือของเราก็เป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีประเภทให้จังหวะเหมือนกันได้
ให้จังหวะกันได้แต่ถ้าเป็นเครื่องดนตรีที่ให้จังหวะเนี่ยเขาเรียกกันว่า
ครับ
percussion
ฮะโอ้โหพี่ศัพท์ดนตรีเลยนะเนี่ยศัพท์นี้เนี่ย
เพิ่งเพิ่งท่องมาเมื่อกี้เนี่ย เออ
percussion ฮะเครื่องดนตรีให้จังหวะ
ถ้า ถ้าเราจะเห็นชัดๆเลยเนี่ยกองชุด
ครับ
กองชุด
แต่มันมีมากกว่านั้นนะพี่
อ่า
มันมีเครื่องให้จังหวะที่แบบเป็นเครื่องเล็กเครื่องน้อยเครื่องฟังแล้วมันแบบมันมันทำให้นึกถึงกลุ่มดนตรีอีกประเภทหนึ่งด้วยอ่ะ
ใช่ วันนี้เราจะมาพูดคุยหนึ่งในสมาชิกของวงคุณพระช่วยออเคสตรา
ครับ
ไปเจอเขาแล้วฮะคุณแฮมเปอร์ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แอม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพิ่งจะรู้วันนี้พี่ชื่อแอมเปอร์
ถ้าเราเห็นกลองที่ตั้งแล้วคนตีเนี่ย
ครับ
กลองชุดหรือเขาเรียกกลองยาร์ดใช่ไหม
เอ่อกองย้ายมาจากคำว่ากองแจ๊สครับ
อ๋อ
ยาร์ดเนี่ยคือมาจากคือเราพูดกันติดปากแล้วก็บางทีเพี้ยนไปคำว่ากองย้ายคือกองแจ๊สกองแจ๊สก็คือกองชุด
เพี้ยนไป กองแจ๊ส กองชุด
อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เรียกว่าเครื่องกระทบเป็น percussion
ครับ
แต่วันนี้เราเอาของโซนลาติน percussion มันมีหลายโซนนี่ครับ
อ๋อเหรอ
เป็นคลาสสิกเป็น
โซน
เออ
เป็นแบบญี่ปุ่นหรือจะเป็น
ครับ
เออ
อินเดียแต่เนี่ยคือโซนลาตินอเมริกาใต้
เออ
ลาตินอเมริกาเอ้แต่มันมันเกี่ยวกับเพลงของคนไทยด้วยใช่ไหมพี่
ทั้ง ครับ ก็คือมันมีรับอิทธิพลตอนช่วงยุคลีลาศนะครับ
ครับ
ก็มีจังหวะพวกนี้มา
อืม
แล้วก็เผยแผ่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ
อ๋อ ครับแต่พี่เท่งอยากรู้แล้วคันไม้คันมือแต่ละเครื่องเนี่ยมันชื่ออะไรมันเล่นอะไรยังไงคร่าวๆได้ไหมครับพี่แอม
อืม
ได้ครับ
คู่นี้ก่อน
อาคู่นี้ก่อนเรียกคุ้นแน่นอน
คุ้น กีฬาสีโรงเรียนลูกเสือ
อ่า
ครับ บองโก้ครับบองโก้
บองโก้
บองโก้
จะให้เสียงไงลองฟังดู
จะมีเบอร์เล็กไป
ครับ
นี่
ครับ
สุดยอดนะพี่
โอ้โห เวลาเขาแป๊ะๆชัดมากเลยนะ
โอ้มันเห็นภาพแบบ
ครับ
ขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ
เออ
เออ
บองโก้
อันนี้บองโก้
ครับ
อันนี้
ต่อไปก็คือกองทอมแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีชื่อของมัน
ครับ
อืม
แต่คนทั่วไปบ้านเราอ่ะเข้าใจผิดว่ามันชื่อว่าทอมบ้าแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีชื่อของมันคือลาตินเขาจะเรียกใบเล็กว่าอันนี้สิบเอ็ดนิ้วว่า
อ่า
คินโตมันจะมีใบกลางด้วยว่าเรียกว่าคองก้าแล้วใบใหญ่เรียกว่าทุมบาดอล่าคนลาตินเรียกทุมบาดอล่า
ว่ามันดูเป็นลาตินหมดเลยพี่ชื่อ
แล้วพอเพี้ยนปุ๊บเนี่ยกลายเป็นทุมบ้าก็กลายเป็นทอมบ้า
ทอมบ้า
มาจากคำนี้ครับ
อ๋อ ไอชุดนี้เราคุ้นเคย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เห็นบ่อย
กีฬาสีนี่แหละ
อ่าเห็นบ่อยเห็นบ่อยเสียงฟังเสียง
ใช่ครับ
ถ้าเราถ้าเราตีเนี่ยมันจะเป็นยังไงพี่
อ่า
แล้วถ้าพี่แอมตี
น่ะ
โอ้ย
มันมีลูกเล่นของมันนะ
ใช่ครับมันมีเขาเรียกว่าเป็นภาษาของมันกลิ่นของมันแล้วรู้ว่าอ๋อจังหวะเนี้ยคืออยู่ในลาติน
เออ
ครับ
มันใช่ว่ามันจะตีอย่างเดียวไง
ใช่ครับ
มันมีน้ำหนัก
ไม่มีแบบนี้
ใช่ครับมันมี
เมื่อกี้มีไถมีอะไร
ใช่ครับมันมีลูกเล่นของมัน
โห
เออ
อ่ะเฮ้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 โอ
โอ้ยเอ้ยได้นะเนี่ย
ย อันนี้ไทยสไตล์
เอออันนี้ได้อันนี้ได้
ลูกทุ่งไทยสไตล์ใหญ่ครับ
เออ
เออ
อ่ะ
ข้างๆครับ
ทอมบ้า อันนี้
เรียกว่าทิมบาเล่ครับทิมบาเล่ทิมบาเล่ก็
ชินบาเล่
บาเล่
จะมี มันก็จะมีสองใบคู่เหมือนกันเล็กต่ำ
ครับ
ใบเล็กก็คือสูงกับใบใบใหญ่ที่ต่ำนะครับ
ครับ
สูงต่ำนะครับเหมือนกัน
ไอ้ตัวนี้บอกที่ตีเลเก้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋
อ๋อจังหวะเลเก้เหรอ
เลเก้เหมือนกันแต่
อ
พี่
จริงๆมันมันกำเนิดที่คิวบาครับมันมาจาก
เออ
กองทิมบานีใหญ่ๆครับ
อ๋ออ่ะฟังเสียงดู
อ๋อ
ถ้าตีอันเดียวเนี่ย หนวกหู
ฮะ
แต่ถ้ามันอยู่
กับวง
กับบง
ใช่ครับ
พวกนี้ภาษาลิเกก็ว่าเป็นตัวตอด
ครับ
เป็นตัว
เป็นตัว
อ๋อ
ตอด
วิ่งอยู่ข้างบนวิ่งอ่าครับ
อ่าตัวตอดตัววิ่งอะไรเงี้ยนะ
ครับ
จะมันตรงนี้แหละ
ทีนี้เออ
แล้วทุกคนเต้นเต้นจังหวะยืนอยู่อย่างเงี้ย พอนี่มาปั๊บก็
ขยับไปกระเดิมอีกพี่
ขยับอ่า
ซอยจังหวะ
ไม่จบแค่นี้ นี่
ไหนครับ
กองเป็นพนึงทึกเลย
เออนี่เป็นถาดเลยเยอะมาก
อันนี้โอ้โห พี่นำเสนอก่อนเลย
อันเนี้ย คือของเล่นที่ เป็นคิวบาลาตินนะครับแล้วก็คิวบาด้วย
เพราะส่วนมากจะมาทางนู้นหมดเลยนะ
ใช่ครับแล้ว
ครับ
แล้วคุ้นเคยกับเสียงในวงดนตรีลูกทุ่งและเพลงไทยต่างๆด้วย
อ้าวเหรอ
อ๋อเหรอ
แต่บางทีอ่ะคนจะได้ยินเสียงแต่ไม่รู้หน้าตายังไง
ครับ
อืม
และชื่ออะไร
ครับ
เออ
ครับอย่างที่ทุกคนเคยล้อกันแจ๊ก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 เนี่ยครับ
อ่
อ่า
ก็คือ
า
อ่า
ตัวนี้
โอ้ยตัวนี้ที่ดังแก๊ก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 
ใช่ครับ แต่ว่ามันเป็นแบบทรงแบบลาตินเลยคิวบันเลย
แกด
เออ
อันนี้พี่ใช้ตะเกียบ
มันก็จะเล่นยากใช่ครับไม้ตะเกียบก็ได้หรือไม้ส้นเล็กก็ได้
โอ้เหรอพี่
ได้ใช้ได้เหมือนกัน
เออ ลอง
มันจะมีสอง step คือแจ๊กแจ๊กกับกดลงไปแจ๊กอ่ะพี่เท่งก่อนนี้ก่อนพี่เท่งก่อนนี้ก่อน
แจ๊กแจ๊กแก๊ก
แก ดแกดแกดแกดเนี่ยพี่
ครับ แก่แก่แก่คือกด แจ๊กแจ๊กคือผ่านแจ๊กแจ๊กคือผ่านแล้วกดแก่
อ๋อ
แก่อ่า
เออได้แล้ว แอด
แจ็คลงขึ้น
อย่าอย่า
มันก็เลย
มันมองว่าง่ายนะ
เล่นยากก็เลยเกิดอัน advance ขึ้นมาให้เล่นขึ้น
ง่ายกว่า
อันนี้
ง่ายกว่า
ใครก็เล่นได้
อันนี้คล้ายๆของไทย
เนี่ยของไทยครับนี่คือแบบ
เห็นแล้ว
ไทยสไตล์คือแบบให้เล่นง่ายขึ้น ทางไหนก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่ถนัด
เฮ้ยดีพี่
มันง่ายขึ้น
เออง่ายกว่าเยอะเลยใช่ไหม
อันนี้เรียกว่า กวีโล
กวีโล
ครับตัว อาร์ จะต้องออกเสียงรอริน
โอเค
บางคนเรียกว่าแก๊กแก๊กแกงเนี่ยคืออันนี้สองอันนี้ใช่ครับ
อันนี้น่าสนใจ
อันนี้เป็นเอ่อเป็นใช้ในแทงโก้ครับแทงโก้เป็นจังหวะของอาร์เจนตินาแต่ว่ามามา advance ที่สเปนอันนี้ได้กับสเปน ปกติมันจะเป็นที่ใช้มือของคนเต้นสเปนนะครับ
อ๋อที่ฟลาเมงโก้
แต่อันนี้ทำมาคนคลาสสิกเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ
ตึงตึงตึง ตึงอ่าแทงโก้
ใช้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 
ตึง ตึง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 
กระดักให้เล่นง่ายขึ้นไม่งั้นไม่งั้นอยู่ที่มือมัน ใช่ครับใช่ครับ อ่า โอ้ อันนี้เรียกว่าคาสตาเน็ตคาสตาเน็ต
ทำเพื่ออะไรวะ
อันนี้เรียกว่าคาสตาเน็ตนะครับเป็นกรับสเปนนะครับ
กรับสเปน
ครับต่อไปเป็นเครื่องดนตรีที่คุ้นมากไม่ว่าจะเป็นกรับเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับเพลงเอ่อเพลงเพลงขอทานของป้ายายทำอาจะเป็นทรงนี้จะเป็นทรงนี้ครับ
และอันนี้ชื่ออะไร
เรียกว่ากราเว่ครับคราเว่
กราเว่
ครับมันจะเหมือนเพลงพวกหยาดนภาลัยหรือครูสุรพลก็ดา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  ดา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 
เห็นภาพเลยอะ
จังหวะจังหวะมันยกป่ะรู้จังหวะ
มันจะมี ตก ยก
ตกตกเออน่ะ
ตกตกมันจะเป็นมันจะเป็นแค่เพลงของมันครับ
อ๋อเหรอ
ครับนี่คือ
pattern ของเขา
ใช่ครับแล้วแล้วเวลาคนแต่งเพลงก็จะแต่งจากไอตัวตกกับตัวยกนี่แหละมันต้อง match กันเวลาแต่งลาตินนะครับตัวนี้สำคัญมากหรือเพลงต่างๆนะครับจะเกาะกับ การ accent ของตัวนี้การการการเน้นของตัวนี้นะครับ
ครับ
โอเค
อันนี้อันนี้เหมือนบอลลูนเลยพี่
อันนี้ก็ เป็นลูกเขย่าบ้านเราเรียกลูกแซกแต่จริงๆเรียกมาลาคัส
มาลาคัส
มาลาคัสนะครับมาลาคัสก็คือ อันนี้แบบคว่ำคือจะคมกว่า
อืม
เพราะว่าลูกมันลูกมันนอนอยู่ครับมันจะคมกว่าแต่ถ้ามุดเราเอาให้มันบานใหญ่คือ
โอ้เสียงต่าง
เสียงต่างโอ้โหอันนี้ต่อไปเป็นเอ่อ มันมีกำเนิดที่หลังมันเป็นนวัตกรรมเสียงอย่างเงี้ยมันมาจากการเอากามกามของม้าในพวกเปรูครับเอากามของม้ามาขยับแล้วมันจะมีเสียง ต่อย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 เขาก็เลยผลิตอันเนี้ยเพื่อเพื่อมาชดเชย
เลียนเสียงนั้น
เลียนเสียงนั้น
เออคน
แล้วก็พวกเลกเก้พวกเพลงลูกทุ่งก็ใช้ หรือจะใหญ่มาก็ได้ครับเสียงใหญ่มันก็จะแบบ
ขนาดใหญ่คือเสียงก็ใหญ่กว่า
เวลาเอาไว้มันก็จะมีหน้าที่ของมันอันนี้เป็นหน้าที่เหมือนส่ง
ว้าว
อืม
หรือบอกสัญญาณว่าจะเปลี่ยนท่อนนั้นนะ
ลูกทุ่งส่วนมากจะมาลูกจบ
ครับแล้วแต่ปาดาบาดาบาดาบาดัมปั๊ม
เออ แป้ง
ปั๊บ
ปั๊มปั๊ม
แปม
แป
ก็ก็จะมีหน้าที่ของเขา
ม โอ
เออ
เขาก็จะมีหน้าที่
้
ไอ้ตัวอื่นทำทำอย่างนี้ก็ไม่ได้
ของเขา ไม่ได้ไม่ได้อ่ายังไม่หมด <laughs> อันนี้เรียก cowbell
คาเบล
ออกคาเบ ล
cowbell cowbell
คาวเบลคาววัวเบลกระดิ่งกับวัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้
เออ
ก็คือ cowbell ก็เป็นแบบสมัยก่อนมันเป็นเหล็ก แล้วก็คล้องอยู่จริงๆแล้วเขาก็เอามาใช้ในวงมันก็ตี
อืม
มันจะตีท่อนท่อนที่เป็น intro ข้างบนกับท่อนฮุกเพื่อจะให้รู้สึกว่า
เออ
band มันวิ่งใหญ่ๆ
อ๋
เออ
มันมีหน้าที่ของมัน
อ
ครับ
รู้จักเครื่อง
เรียกว่า
เออ
ดนตรีหมดละตรงนี้ฮะ
bongo bell ใช่ใช่ใช่
อยากทำความรู้จักเป็นชื่อจังหวะแล้วอยากให้พี่แอมได้อธิบายได้ว่ามันเป็นประมาณเนี้ยเสียงประมาณเนี้ย
ครับ
ถ้าผมเริ่มจากอันนี้ได้ไหมพี่เริ่มจากแมมโบ้ก่อน โอ้โห
ก็กลายเป็นแมมโบ้แล้วมันจะเร็ว
คล่องมากพี่แอม
ตึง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 
ครับ
ถ้าลงมาเป็นเป็นชัดชาชาก็ก็จะช้าลงมาหน่อย
อืม
ก็จะเป็น
หน่อย อ่ะสามสี่จะจะจ้าอ่าจะจ้าเนี่ยเหรอ
จ้า อ่ะคำเดียวคนหนึ่งก็ได้
อ่า
ผมว่าเป็นแบบ
สอนหน่อยพี่
คนหนึ่งพี่เท่งพี่เท่งตีอันนี้ว่ะ
อ่ะผมนะอันนี้แหละจองเลย
โอเค
จักจิกจักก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 ัก
ลองดูอ่ะ
one two three
ส่งลงเลยนะ
อ่า
เอ อเป็นวงได้อ่ะ
เออ
แล้วเพลงลาตินเนี่ย
มันมา อยู่ที่บ้าน
ก็จะมีที่ที่ดังๆในยุคในยุคนั้นในยุคหนึ่งเก้าสามกว่าครับแมมโบ้คือ Mambo Number Five ปั๊มปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปั๊บปิ๊บเหมือนเล่นพวกมายากล
อืมอืม อืมอืมอืม
นะครับก็คือ Mambo Number Five ครับแล้วก็มีอยู่เพลงหนึ่งที่มีอิทธิพลมาทางบ้านเรามากที่สุด Vacilón Qué rico Vacilón
อ๋อ
ชาชาชา
อะไรจ้า
Qué
จ้า
ตาตา
rico
วาซี
ตาตาต
Vacilón ก็กลายเป็นเพ
รอน
า
ลงไทย
เออ
มากลางวันเธอนัดให้มากลางคืน
ดาดาดา
เออ
มากลางคืนเธอนัดให้มากลางวัน
เออ
เพลงนี้ก็แล้วก็มีเพลงมองทำไมไม่รักแล้วอ่ะคือคือเพลงเดียวกัน
เออ ไม่รักแล้วมองทำไม เออเออพอพี่บอกเออมันใช่นะ
อ๋อ
ครับเพราะเออตีจังต้องตีจังหวะนี้ด้วยเร็วกว่านั้นก็
ไม่พี่แอม
ไม่ใช่
ไม่ได้
ไม่ใช่
คือทัชชาจริงๆมันแค่ร้อยสิบหกแค่ไม่ได้โจ๊กขนาดนี้
อืม
มันแบบ แค่
โยกโยก
โยกโยกเซ็กซี่หนึบหนับพอครับ
แล้วซาวซ่าล่ะพี่
ซาลซ่ามันคือเร็วขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าอยู่ระหว่างแมมโบ
ขอขอขอซาวซ่าสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ว่ามันจะอาจจะฟังไม่ออกแต่พอมีเปียโนมีเบสแล้วมันจะรู้สึกว่าความแตกต่างมันจะชัดขึ้น
อืม มันจะชัดขึ้น อ๋อกลิ่นเนาะ
ครับ
ลุมบ้าเนี่ยรุมบ้า
ลุมบ้าเนี่ยมันมาจากยุโรปก่อนแล้วก็แตกไปหลายประเทศเลยแต่ว่าเราจะรวบรวมมาหลักๆก่อนลุมบ้าเนี่ยคือ มันจะใช้จาก accent จากตัวนี้ก่อน
จึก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 
ใช่ครับมันก็จะแบบ ตาดาดา
ตึงตึงตึงตามตาตาตา
ตาตา ดา
โอ้โห
ดา ดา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 
ตาดาดาดา
จังหวะคุ้นหูคนไทยเลย
ครับ
รำวงมาตรฐาน
ลำวงเนี่ยมาจาก
ลำโทน
ลำโทนมาจากเพลงลำโทนครับก็จะเป็นแบบพวกเอาจากกองตุ๊กมานะครับ
เออ
ครับ
สังเกตได้ว่าเวลามาไทยๆบางทีเราไม่ได้ปะแบบลาตินเขาเพราะว่าเราปะแบบเครื่องหนังมากกว่าไม่ได้
เออ
ไม่ได้แบบ ไม่ได้ปะออกแบบ
ไม่ใช่คมคมแหลมแหลม
ไม่ได้คมแบบนี้
เออ อันนี้ของไทย
มันมันจะเหมือน สำเนียงของไทยๆมากกว่าครับ
เออ
พี่แอมแล้วอีกอันหนึ่ง
อืม
ครับ
สามช่าเมื่อกี้พี่ก็บอกว่าสามช่าก็เป็นของลาตินอเมริกาอเมริกาใต้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมันกลายไปเป็นเพลงที่บอกว่าอ่ะสามช่าแก๊งสามช่ามันไทยไทยได้ยังไงฮะ
ที่จริงสามชาตินี่จังหวะมันแค่ร้อยสิบหก เหมือนตอนสมัยนาเทพน้าหมูพงเทพนะครับน้าหมูพงเทพก็คือโฟ
เออเออ ตึง
แค่นี้เอง
ตึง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 
หรือวันนี้พก แต่
ตึงตึงเออ
เต้งแค่นี้เองครับ มันแค่นี้เองสมัยก่อนมันมัน
ไม่ได้โจ๊ะจะไวมาก
มันไม่ มันไม่ได้
ไม่
ไม่ใช่
ขนาดนั้นใช่ครับแต่พอแบบพอไปอยู่ในในวงวงเล่าหรือว่าอยู่ในบาร์หรือมันอยู่ในคอคอนเสิร์ตไม่พอ
ขนาดนั้น อืม ครับ
มันมันแล้วไงมันเมาแล้วไง
ไม่พอ ไม่พอ
มันยังไม่ถึง
นะครับมันก็เลยเร็วขึ้นไปอีก
เออ
พอเป็นไทยสไตล์ปุ๊บเนี่ยความเร็วโป๊ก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 
อ๋อ
นะครับมันมันจะมันจะโจ๊ะขึ้นเร็วแบบนี้มันไทยสไตล์แล้ว
อืม อีกจังหวะหนึ่ง offbeat
offbeat ใช่ครับ
มาจากไหน offbeat
offbeat ผมว่าน่าจะเป็นจังหวะที่เป็นมาจากพวก ballroom การเต้น ballroom
อืม
อ๋อลีลาศเหรอครับ
ballroom shuffle ลีลาครับจังหวะ offbeat จะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะเป็น
เออ ตึงโป๊ะตึงจะดึงจะดึงโป๊ะ
offbeat ไม่มีนี่
ใช่ครับ
ตึงตะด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 ึง ตึง ตึงตึงตึงตะดึงตะดึงเอ้า
มันก็จะคล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกันครับคล้ายๆกันนะครับ
เออมาย่อง เออเอางี้ไทย
เออ
rhythm จังหวะไทยพี่คิดว่าจังหวะไหนใช่เป็นของคนไทยที่สุด
ผมว่าพวกสองไม้อะผมว่าก็น่าจะเป็น
ตึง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 
จะจะตึงจึงจะตึงจะตึง
ผมว่าเนี่ยมันมัน
เออผมว่าน่าจะ
เออ
มันมีความเป็นไทย
คุณนะ
เป็นไทยดี
แล้วก็เป็นพวก
เออ
ภูไทยอะไรเงี้ย
ครับ
เออ เฮ้ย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 
อะไรเงี้ยอาจจะเป็นไทยๆน่าจะเป็นความไทย
ทำไม
มาช้าไป
มา
ใช่ใช่ใช่
นิดหนึ่ง
อ่ะเอาหน้านะครับ
ครับผม
เชิญครับพี่แอม
เออ
พี่แอมเปอร์ของเรา
ไม่ต้องถามแอมว่า
ครับ
เครื่องดนตรีมีเยอะมากมาย
ครับ
ทำไมถึงไปชอบตีพวก percussion นี้
ผมอะเล่นพวกเนี่ยอย่างที่บอกว่าคือเชียร์กีฬาสีมาก่อน
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กๆน้อยแล้วก็ แล้วก็มาเล่นมาเล่นวงโยแล้วก็มาเล่นกองไทย
ครับ
อ๋อเหรอ
ตีเปิงมางกองแขกครับแล้วก็ พอมาโตขึ้นก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีคนเล่นเลยไม่ค่อยมีข้อมูลหาอะไรก็เลย ได้เรียนกับฝรั่งก็เลยแบบ
อืม
advance ไปทางนี้เลยครับใช่ครับ
ครับ
ครับในภาษานักฟังอย่างอย่างพวกเราเราเนี่ยอย่างผมเหมือนกันเนี่ยฟังแล้วเราก็จะรู้สึกว่าจังหวะก็จะมีสามช่า
ครับ
โซน รำวง
ครับ
ตะลุงแต่พอมาฟังมือกลองมืออาชีพพูดเนี่ย จังหวะเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วมันยังเกิดใหม่เรื่อยๆด้วยนะครับพี่
ใช่
แล้วไม่น่าเชื่อว่าดนตรีอยู่อีกคนละซีกโลกเนี่ย
อืม
มันสามารถส่งอิทธิพลต่อกันได้ ด้วยเรื่องภาษาเดียวกันพูดจาต่างภาษาต่างถิ่นกันก็จริงแต่พอเป็นดนตรีปุ๊บเข้าใจกันได้ง่ายเลยทันที
อืม
เป็นภาษาดนตรี
นะครับแล้วเพลงที่ฟังดูแล้วเพราะเนี่ยพอมีจังหวะมันมีมิติมากขึ้นผ่านเรื่องราวการฝึกวิทยายุทธแบบที่พี่แอมเปอร์พูดมานะฮะเพลงจะยิ่งเพราะขึ้นมากกว่าเดิมครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ครบทุกมิตินะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะผู้มาให้จังหวะให้เรามีสนุกมากขึ้นแบบนี้ครับคุณแอมเปอร์คร
ครับ ครั
บขอบคุณมากครับพี่แอมครับ
ับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ฟังจังหวะดีๆแบบนี้แล้วครับพี่
ครับ
อย่าเพิ่งไปไหนครับช่วงหน้าฮะในช่วงแผ่นดินบรรเลงของเราจะมีจังหวะใดจังหวะหนึ่งทำให้คุณได้ขยับได้นั่งอยู่เฉยๆมืออยากจะชูขึ้นมาเลย
แล้ว จะรู้สึกเอ้ยนี่กี้นี่ไงเมื่อกี้นี่ไงเมื่อกี้ไงเออเออ
เออเออคุ้นๆ นะฮะเดี๋ยวกลับมานะพี่นะ
ครับผมพักสักครู่ครับคุณพระช่วย